ที่มันล้างไปไหน เพราะว่ากล้องอยู่นะ มันกล้องอยู่นะ เย็นก่อนเย็นก่อนลูก ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ มองเห็นดาราไหมเพื่อนๆดารา ตัวเล็กจะได้ ไม่เห็น เข้ามากันนะคะเพื่อนๆชวนพูดชวนคุยกันได้เลยทักทายกันมา เดี๋ยวเคเคจะไปนั่งคุยด้วยนะคะหลังจากที่อาบน้ำน้อง Little Baby เสร็จ สงกรานต์น้อง Little Baby อย่าเอาหัวไปแบบนั้นมันก็เข้าตาสิจ๊ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้มีดารามาอาบน้ำโชว์ค่ะ ดาราอาบน้ำโชว์น้อง Little Baby น้อง Little Baby มาอาบน้ำโชว์ค่ะเพื่อนๆ เข้าหน้า Little Baby อาบน้ำโชว์ ตอนนี้ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆจ๋า ตัวเล็กเดี๋ยวก่อนมานี่ก่อนนี่มาเข้ากล้องก่อนยังไม่เสร็จลูก เพราะว่าข้างล่างยังไม่เสร็จลูก อย่าเหยียบตีนลูกอย่า ยังไม่เสร็จลูก ไม่เสร็จลูก โน่นเพื่อนดูอยู่ พูดคุยทักทายกันก่อนจ้า ตอนแรกต้องยืนตรงนี้ก่อนลูก ไม่มี สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีเพื่อนๆเดี๋ยวตอนแรกมาอาบน้ำ เพื่อนเข้ามาตรงนี้ สวัสดีสวัสดี สวัสดีเพื่อนๆเลยลูก สวัสดีครับสวัสดีครับนี่อาบน้ำให้น้อง Little Baby นะคะเพื่อนๆน้องหมา อาบน้ำให้สุนัขนะคะเดือนละ2 ครั้งจะดีนะคะ ข้อดีของการอาบน้ำให้น้องหมาก็คือ สะอาด นะคะวันนี้